เรากำลังจะไปฟาร์มกุ้งนะครับของคุณนิทภัยนะครับเป็นฟาร์มกุ้งปลอดสารพิษนะครับบ่อพีอนะครับกำลังเดินทางไปนะครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ครัวกันโหลกลานะครับก็กำลังเดินทางมาที่ฟาร์มกุ้งนะครับปลอดสารนะครับเลี้ยงโดยบ่อพีอนะครับนี่คือทางเข้าบ่อกุ้งนะครับเราข้ามจากแม่น้ำตราดมาประมาณ500เมตรนะครับเราจะเลี้ยวซ้าย ไม่แน่ใจว่าเราจะหลงทางหรือเปล่านะครับครับเมื่อกี้หลงทางกันนิดหน่อยนะครับวันนี้คุณนิลาภัยนะครับมารอต้อนรับนะครับเจ้าของสวนนะครับเจ้าของฟาร์มนช่หครับอ๋อวันนี้สวัสดีพีนนี้สวัสดีครับไม่กี่ครั้งครับตอนนี้เราก็มาหลงมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โ,โห กังหันนี่คือการปั่นน้ำให้ออกซิเจนกุ้งนะครับเห็นกันเต็มๆแล้วนะครับคราวนี้นะครับเห็นไหมครับพี่น้องเนี่ยครับบ่อกุ้งครับคุณนิตภัยนะครับเจ้าของฟางนะครับเพื่อไปตรวจสอบบ่อนะครับบ่าเป็นยังไงนะครับวันนี้คือการเช็คขนาดกุ้งนะครับว่า เป็นยังไงโอ้โหเห็นไหมครับพี่น้องโอ้ยนี่กี่วันแล้วครับพี่สิบห้าวันสิบห้าวันตออเรามาตัวใหญ่เลยพี่ตอมาตัวเดี๋ยวให้งงนะครับให้เทียบกับนิ้วผมดูนะครับไม่ตัวที่สามเท่าก่อนสิบห้าวันเล็กกว่านี้สามเท่าตอเร็วมากครับใช้เวลานี่ตัวใหญ่ๆนี้ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าไซส์ยี่ห้าตัวโลเนี่ยประมาณสองเดือนสองเดือนนะครับครับนี่กุ้งนะครับสิบห้าวันนะครับโตขนาดนี้นะครับเหมือนแสกเลยนะฮะ สุดยอดครับเหรอครับแตไล่ล hmm. ูกน oh, uh, like bon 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 ั oh, uh, so oh, uh, ้นอ่ะห uh ้าไล่ข really ึ้นน้ำพุ้นเนี่ยแล้วดูดอ่ะดูดไปเก็บนะไม่ได้ดูดทีนึงนะครับเราเราดูดเลนดูดพุ่งดูดพร้อมน้ำเนี่ยตายไปคือน้ำเสียมันจะอยู่ตายเพราะเราตีวนน้ำที่ที่บ่อตัวนี้เป็นบ่อจอบเป็นบ่อตกตะกอนคือน้ำเนี่ยมีตะกอนไหลอยไปทุกบ่อจะเป็นมีปลาปลาปลาหมอเทศตรงนี้มันก็จะไหลไป บ่อบัดน้ำเท่าร่เท่ครันบุญบ่อเท่าบัดน้ำด้านหลังผมคือบอ่อสต๊อกน้ํานะครับคุณนิทรภัยเจ้าของฟาร์มเล่าเล่าให้ผมฟังว่าเราจะใช้วิธีการสต๊อกน้ําเพื่อพักน้ําให้เกิดน้ําสะอาดนะครับแต่ละขั้นตอนมีหลายบอ่อนะครับมีประมาณสี่ห้าบ่อนะครับบอ่อใหญ่ขนาดนี้ฮะอ๋อคือเราต้องเลี้ยงให้มันเราจะเลี้ยงมาบ่อเทศเพื่อให้มาบัดน้ำให้เขามาบัดน้ำพิเศษครับแล้วถึงถึงหน้าแลลงน้ำเนี่ยเราก็จะปล่อยคืนธรรมชาติแล้วง สวยมากับที่นี่ต่างๆเอาไปต่างชนกันแข่งเหม่อมากดากวนมากแต่ธรรมชาติครับเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะบำบัดพวกคุณนะครับโซซอนไดม่นะครับนี่คือคราบกุ้งนะครับเวลาก,กุ้งนี่มันจเจริญเติบโตมันจะลอกคราบเ,ออเพื่อให้ร่างกายขยายตัวขึ้นนะครับใช่ใช่อ่าดูไกลๆบางคนดูอาจจะสีแวแวแวาวๆมันผงชูรสไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ถุยชูรสนะครับไม่ใช่ถุยชูรสนะครับ เปลือกกุ้งนะครับที่ลอกคราบเนี่ยครับมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าไคโตซานไคโตซานนี่ก็จะใช้ในการผลิตปุย๋ยผลิตอาหารเสริมทำสบู่ครับครัวกะโหลกลานะครับวันนี้มาให้ดูนะครับฟาร์มภูมิทองอันนี้คือบอ e ่อ e พี e 1 0รอยเปรเ็นะครับระบบการเลี้ยงนะครับซึ่งเป็นระบบที่ปราศจากสารตกค้างนะครับทำให้เราทานกุ้งที่สะอาดนะครับ เห็นไหมครับปอนะครับครับตอนนี้ก็เห็นกันแล้วนะครับว่ากุ้งที่นี่สะอาดและปลอดภัยแค่ไหนเพราะฉะนั้นพุทนี้ผ่านไม่ได้นะครับกุ้งใจเด็ดเผ็ดโตคลื่นและอีกเมนูเล็กๆที่สอดแทรกก็คือกุ้งกระเทียมผัดไข่ข้นเจอกันแน่นอนพุทนี้นะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับสูตรเด็ดจากครัวกะโหลกลาไม่อร่อยไม่สะอาดของไม่ดีเราไม่เอาให้ทานนะครับเจอกันนะครับรักนะครับจุ๊บๆสวัสดีครับ กุ้งสดๆจากครามภูมิทองครับ oh จากจากาอสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้องดำไปกินในน้ำนะครับไปกินอย่างนี้สดยอด